กราบสวัสดีเพื่อนๆ Summoner War นะผมวันนี้ก็เป็นวันถอด rune ฟรีนั่นเองเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาถอด rune กันนะ ซึ่งเราเข้าหน้า monster ตรงนี้ยังไม่สีน้ำตาลก็คือเป็นพวก monster ลง arena ดันจง dungeon นะครับเราก็ทำ rune ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าที่ผมมาวันนี้ก็เพื่อว่ามาแจ้งบอกเพื่อนใน World Arena เพื่อนจะลืมไปใส่ rune ให้ monster หรือปรับเปลี่ยน monster นะครับผมมันจะเป็นหน้าต่างสีฟ้าๆอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ก็ไปดูระบบพื้นฐานมันกันนะแล้วก็ตัวช่วยของการจัด rune นะผมเข้าไปที่จัดการนะครับผมแล้วก็ มีรูปฟันเฟืองนะเราจะเอาเป็น rune ที่แบบว่า monster ใส่อยู่ด้วยก็ได้นะที่กำลังใส่ rune อยู่หรือว่าเอาออกก็จะเป็น rune ที่แบบยังไม่ได้ใส่ monster นะครับผมเราสามารถปรับได้แล้วก็ ดูระดับสี rune นะครับผมเราก็ปรับได้นะ ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะผมก็ส่วนหนึ่งเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะผมตรงนี้เกรดนะก็เป็น หกดาวหกดาวหกดาวแล้วก็ห้าดาวมันก็จะไล่เรียงๆไปนะครับผมแล้วก็อันที่ คุณสมบัติย่อยนะอ่าคุณสมบัติย่อยนี่ก็สำคัญนะเพื่อนเราสามารถ เข้าไปตรงนี้นะสถานะย่อยได้ว่าเราจะเอาอะไรนะครับผมมันก็จะแยกกันนะนี่สมมติเราเอา speed ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเรียงให้แล้วนะว่า ไอออฟรองอ่ะที่มี speed อ่ะเยอะสุดอ่ะมันอยู่อันที่หนึ่ง เยอะลองมาอันที่สองอย่างนี้นะผมเข้าไปดูให้นะครับผมนี่สิบสี่ใช่ไหม สิบสอง สิบเอ็ด สิบแล้วก็ ห้านะครับประแบบนี้นะการใช้สมบัติย่อยนะครับผมมันก็ช่วยเราหา rune ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เกรดแท้ เกรดแท้คืออะไรก็นี่นะเข้าไปดูตรงนี้นะผมแล้วก็ไปตรงหลอมนะนี่นะสีส้มตำนานนะเกรดแท้ๆมันก็คือเป็น rune สีส้มมาเลยนะแล้วก็ไปดูแท้ไปดูอีกล้อมนี่ก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะผมเกรดแท้ นี่เกรดแท้ข้างในไหมตีบวกสิบสองแล้วก็ยิงเกรดแท้มันก็คือ ระดับฮีโร่หรือว่าระดับม่วงนั่นเองนะผมตรงนี้มันจะแยกให้นะ เผื่อใครจะเอาไปหลอมอะไรอย่างงี้นะเพื่อนถ้าต้องการหลอม rune แบบอย่างเงี้ยเออหลอมใช้เกรดแท้หรือว่าเกรดตำนานไปเลยเดี๋ยวผมจะได้ลงออฟเยอะๆนั่นเองนะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือการเพิ่มระดับ rune นะมันก็จะเรียงให้บวกสิบห้า สิบสอง สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดบวกหกบวกห้าบวกสี่บวกสาม สองเงี้ยนะมันจะไล่เรียงไปให้เรานำจากมากไปหาน้อยนั่นเองข้อดี ซึ่งวันนี้สมมติผมจะมาทำ rune ให้เจ้าบอบลิกน้ำ speed เร็วๆนะผมก็จะไปที่คุณสมบัติแบบย่อย อันข้างบนนี้ก็คือออฟหลักนะผมออฟหลักมันก็จะมีสอง สี่ หกนั่นเองนะ rune คู่นั่นเองนะผมแต่ว่าเราจะมาทำ speed เร็วๆเราก็จะมาออฟย่อยก่อนนะผมออฟรองอ่ะนี่ผมก็เรียงเป็นย่อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ออฟรองเป็น speed หรือเพื่อนต้องการเลือดด้วยก็ใส่เลือดไปด้วยนั่นเองนะผมซึ่งผมต้องการใส่ speed เลยแล้วก็ monster ที่ใส่อยู่นะครับตอนนี้ speed ที่เร็วสุดก็ยี่สิบหกอ่ะอัดไปแล้วก็รูสาม ยี่สิบอ้าวใส่ไปครับผมอันนี้รูห้ารูห้ามียี่สิบสี่อ้าวใส่ไปครับผม สามารถเอามาใช้รูนคู่ก็ด้วยนะอ่ะ speed เร็วสุดเท่าไหร่เออยี่สิบเอ็ดอ่ารูนคู่ครับอ่าช่องสี่ ยี่สิบห้าใส่ไปแล้วก็ช่องนี้ มียี่สิบสี่นะโอ้ก็จะได้บวกห้าสิบแปดใช่ไหม ห้าสิบแปดก็เก้าสิบก็ร้อยสี่สิบเองนะครับอ่าร้อยสี่สิบไม่พอทำยังไง ก็ตั้งไปทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็น off speed นั่นเองนะผม off speed off ลองอะไรเอาเลือดเยอะๆแล้วกัน เลือดเยอะเราก็เลือกเอานะเลือดเยอะๆ อ่าเลือดเยอะสุดก็อันนี้ใช่ไหมอ้าวผมต้องการใส่หกดาวปุ๊บก็เจ็ดสิบกว่านะครับผม เจ็ดสิบกว่าเอาออกไปสักยี่สิบก็ร้อยห้าสิบเองนะรูในเอ็กผมก็ไม่ดุเท่าไหร่นะครับผม ก็ได้เท่านี้เองนะอ้าวเราก็ไปดูอีกทีนึงนะอ้าว speed นี้บวกยี่สิบเอ็ดเองเหรออ้าวเราโอ้ยไม่พอนี่หว่าอ้าวเปลี่ยนไปเลยครับผม เปลี่ยนตรงนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วก็มาปุ๊บอ่ามาหาซิอันไหนเร็วสุดรูนอะไรเร็วสุดครับผมอันนี้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ อันนี้ก็ยี่สิบสี่เท่ากันอ้าวใส่วิวดีกว่ายี่สิบสี่อ่านี้รูเท่าไหร่ยี่สิบหกอ้าวเยอะอยู่นี่ speed อยู่แล้วอันนี้ยี่สิบ ยี่สิบห้าอันนี้ยี่สิบสี่อ่าเปลี่ยนยี่สิบแล้วก็มาเลือกที่ยี่สิบรูนช่องสามนะ ก็ดูกันไปมียี่สิบแปดนี่ก็ร้อยหกสิบกว่าเกือบร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะ อี เอ็กซ์ กับมั่วอีกเซตนึง เฮ้ยมั่วไม่ work ใส่วิวดีกว่าก็เปลี่ยนมาเป็นวิวนะอ้าวเยอะสุดตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดนะวิวอ่าโหแปดสิบก็เท่ากับร้อยหกสิบนั่นเองนะครับเจ้าบาบริก น้ำของผมนั่นเองเนี่ยแหมแต่ถ้าจะเล่นเจ้าบาบริกน้ำนะเพื่อนๆนี้แนะนำเพิ่มเติมก็คือช่องสี่ใส่เป็น crit damage นะครับผมแล้วก็อ่าใส่ อี เอ็กซ์ ดู speed ออฟลองนี่นะออฟลองก็คือ ออฟหลักก็คือ crit damage ใช่ไหมออฟลองต้องการแบบ speed เยอะๆแล้วก็ตั้งไปครับปุ๊บอ่าแล้วก็ได้เท่าไหร่ได้แค่สิบห้าเองเหรออ่าแล้วก็ใส่ไปนะเขาบอกแค่เจ็ดสิบนะครับผมเจ็ดสิบ ก็เลยแค่ร้อยสามสิบกว่านั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะกับการใส่รูและตัวช่วยของมันนะครับผมเราต้องเลือกให้ดีๆนะ นี่ก็เลือกเกรดได้แต่ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นคุณสมบัติย่อยนั่นเองนะครับผม สมบัติย่อยดีมากเลยช่วยเราเรียง speed ได้เยอะอ่ะสมมุติเราอยากว่าได้แบบ speed จ๋าเลยนะแล้วก็นี่เลยตั้งไปเลยอ้าวเร็วสุดเท่าไหร่ยี่สิบแปดช่องนี้อ่ะเร็วสุดเท่าไหร่เอ่ยช่องนี้ใส่ speed ดีกว่านะช่องสองอ่ะมาช่องนี้เลย ใส่ยี่สิบแปดแล้วก็มาช่องสี่เร็วสุดยี่สิบเจ็ดอ้าวช่องห้า ช่องห้าเยอะสุดก็ยี่สิบเจ็ดอ้าวช่องหกครับช่องหกก็ยี่สิบสี่เองส่วนช่องนี้ใส่ speed ก็ปรับ ออฟหลักเป็น speed แล้วก็อยากได้เลือดเยอะก็อัพเลือดเปอร์เซ็นต์ไปเลย เอาขอหกดาวได้ไหมอ่ะ นี่นะก็เป็น speed กับมั่วๆนะได้ speed เยอะสุดเท่าไหร่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบเองนะกับ rune มั่วๆนะครับผม แต่ตัวช่วยเราอีกอย่างหนึ่งคือ speed ทำให้เร็วเราก็ต้องใส่ rune speed นั่นเองนะ ไปหาซิมันจะมีไหมแบบเร็วๆผมได้เท่าไหร่ผมยังไม่รู้นะตอนนี้ speed ตอนนี้ เอา speed เร็วสุดนะครับผมช่องนี้ก็ไหนเร็วสุดดูซิยี่สิบสองช่องสี่เร็วสุด ยี่สิบเอ็ดช่องห้าเร็วสุดเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเองเหรอโอ้ช่องนี้เท่าไหร่เนี่ย สิบเก้าเองโอ้โหได้เท่าไหร่เองเนี่ยครับเนี่ยผม ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเองเหรอโอ้น้อยนิดมากเลย เอาช่องนี้ซิตรงนี้ใส่ speed มา ใส่ปุ๊บครบเซตก็ประมาณร้อย เท่าไหร่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบเองนะโอ้ถือว่าน้อยเราก็ไปดูว่าช่องไหนมัน speed ได้น้อยอ่ะช่องนี้ speed น้อยเลยยี่สิบเอ็ดเราก็เปลี่ยนเป็น rune ทั้งหมดเลยนะแล้วก็มาช่องที่สี่ ออฟหลักเราก็เป็นทั้งหมดนะแล้วก็ออฟล่องออฟย่อยแล้วก็มาใส่ speed กันไหน speed เยอะสุดยี่สิบเจ็ดเอาใส่ไปตอนนี้ แปดสิบเก้าสิบร้อยแปดสิบเองนะอ้าวยังไม่พออยากได้สักสองร้อยนี่ยี่สิบ อันนี้สิบเก้าแล้วครับผมอ่ามาดูซิมีไหนเยอะสุดยี่สิบสี่โอ้โห speed ผมน้อยจังเลยช่องนี้ สิบใส่ปุ๊บอู้ร้อยแปดสิบห้าเองโอ้โห rune speed ผมทำไมมันกากอย่างงี้ อ่ะลองดูสิไหนเยอะสุดนี่ยี่สิบแปดอ่ะโอเค rune นี้มาใช้ speed ปรับวนอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นเยอะสุดนะอ่ะร้อยแปดสิบห้าเช่นเดิม ช่องนี้เยอะสุดก็ยังยี่สิบเจ็ดนะครับอืม เท่าไหร่ดูซิ ใส่ทั้งหมดแล้วสุดตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปหา rune กันเยอะสุด ในยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเพิ่มมาอีกเจ็ดอู้อันนี้เพิ่มมาอีกเจ็ดครับเพิ่มมาอีกเจ็ด ก็ใส่ไปครับอืม ช่องนี้ยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบแปดถือว่าเยอะนะ ทีนี้ก็ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม อันนี้ยี่สิบสองเอง เยอะสุดเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบแปดอืมแล้วก็ต้องหา speed อีกลูกนึง อ่ายี่สิบสี่ปุ๊บ โอ้ขาด speed อีกช่องนึงนี่ว่า ยี่สิบเจ็ดไหนได้น้อยครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโอ้โหเยอะจังเลย ช่องนี้ยี่สิบแปดดู speed กันเท่าไหร่ยี่สิบสองครับผมช่องนี้อ่ะ ช่องนี้ยี่สิบเอ็ดช่องห้าเอาช่องห้ายี่สิบโอ้โหหายไปเจ็ดอยู่ดี เปลี่ยนอะไรดีอ่ะเอาเป็นช่องนี้แล้วกันครับ อ่ายี่สิบเอ็ด ช่องนี้เป็นได้เท่าไหร่ ยี่สิบอ่าแล้วก็มาเอาช่องสี่แทน เพราะว่ามันได้เยอะสุดแล้วปุ๊บโอ้โหก็ร้อยแปดสิบกว่าเองไม่ถึงร้อยเก้าสิบแล้วเนี่ยโอ้โห speed ผม ดู speed ผมแย่มากเลยนะเนี่ยโอ้โหได้แค่ร้อยเก้าสิบเกือบร้อยแปดสิบเองนะผมไม่ถึงร้อยเก้าสิบนะ ก็การจัด rune หรือว่าที่เราต้องการก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆกับการ ใช้พวกออฟลองแล้วก็ให้มันจัดให้นะผมเรียงลำดับลงรูนอะไรให้เรานะก็อย่าลืมเข้ามาเปลี่ยนนะเพื่อนสีฟ้านี่ก็คือเอาไว้ลง rta หรือว่า เวอร์นาโดยเฉพาะนั่นเองนะซึ่งรูนตรงนี้แล้วก็มันก็จะอยู่ตรงนี้นะมันจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกรูนหน้าต่างสีน้ำดำนะครับผมสีน้ำตาลน้ำตาลนะผมจะเอา ขึ้นไว้ให้บนหัวนะผมว่ามันจะมีคลิปหนึ่งนะที่ผม ทำความรายละเอียดไว้นะผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมการจัดรูนนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืม เข้ามาเปลี่ยนเข้ามาจัดด้วยนะตอนนี้มันฟรีนะผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนครับผม